เดี๋ยวเราจะปอกบัวหิมะนะคะ อันนี้มันค่อนข้างมีดินนะ เราจะล้างน้ำก่อนค่อยปอกเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ก็เอาขนาดพอดีคำนะคะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ลูกละคำ เอาน้ำดอกอัญชันเท เอาบัวหิมะใส่ลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เตรียมน้ำสะอาดประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ขยำใบเตยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ดูพอน้ำตาลละลายแล้วก็ปิดไฟได้เลย เตรียมน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนะ ตั้งไฟเลย ใส่ใบเตยไปสัก สองสาม ใบนะคะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาถึงสองช้อนชานะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ ดูให้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่หัวกะทิลงไป ต้มให้พอเดือดนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติ เตรียมชามผสมนะคะกับแป้งมันค่ะ แล้วก็ตะแกรงร่อนแป้งนะคะ เทแป้งมันใส่ลงไป ร่อนแป้งมันก่อน ตักทับทิมกรอบนะคะ ใส่ลงไปในชามแป้งมันคลุกให้ทั่วค่ะ แล้วก็ตักออกนะคะ เขย่าใส่ลงชามไว้ก่อนพอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราลดไฟลงค่ะ ก็เอาขนมทับทิมกรอบของเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้ขนมเนี่ยลอยขึ้นมาค่ะ แช่น้ำเย็นนะคะ ทับทิมที่เราแช่น้ำแข็งไว้ เราจะใส่ชามน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อให้ทับทิมเนี่ยไม่บวมน้ำนะคะ แล้วก็ตัวแป้งติดทนนานขึ้นนะคะ เตรียมถ้วยใส่น้ำแข็งแบบนี้นะ สีก็พอได้อยู่นะคะ ก็มะพร้าวกะทิ แล้วก็ราดกะทิหอมหวานมันจากกะทินะคะ แล้วก็ตัวมะพร้าวกะทิกรอบหนึบของตัวแป้ง แล้วก็บัวหิมะเข้ากันอร่อยลองดูนะคะ